คือลุงเพิ่งได้ CE Server นะในวันที่ MOC มันรีเลย และใช่ครับ คลิปนี้footage ทั้งหมดอาจจาก Creator Experience Server นะ และมอนที่เราจะเจอก็คือ Flame River เดี๋ยวจะบอกให้หมดเลยนะครับ ทั้ง buff MOC mechanic ห้องไอ้บอสตัวนั้น ห้อง 10 11 ผ่านยังไงไหวไหม แล้วก็ทีมแนะนำแต่ว่ามันไม่ได้ครอบคลุมทั้งหมดนะครับ เพราะว่าเนี่ย High Speed Internet ทำมาให้ก่อนเลย ฉะนั้นใครมีอะไรเพิ่มเติมสามารถพิมพ์คอมเมนต์มาที่ description ได้เลย แล้วก็คลิปทั้งหมดในตอนนี้จะโฟกัสที่ตัวละคร 4 ดาวที่มีอีดิลอน 6 และตัวละคร 5 ดาวที่อีดิลอน 0 เป็นพื้นฐานก่อนนะ และตัวละคร 5 ดาวก็จะใส่เป็น Light Cone ประจำตัวแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะ โอเค แต่ว่า support บางตัวอาจจะใส่เป็นแดนแดนหรือว่าควิดโปอะไรเงี้ยค่อยว่ากันอีกทีนึง ถ้ามี connection เพิ่มเดี๋ยวจะบอกนั่นแหละ โอเคนะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ป่ะ เริ่มเลย เรื่องแรกมาคุยเรื่อง buff MOC ก่อนครับ buff รอบนี้เป็นการบวก Max HP 30%ไม่ค่อยอวยไมเดเลยมึง แล้วเวลาเราโดนโจมตีเนี่ย จะ heal 5%ของ Max HP และนอกจากนี้ก็คือจะเพิ่ม stack ให้กับตัว MOC ด้วย ซึ่งมันก็จะเป็นตัว Memory Turbulence นั่นแหละที่ปกติเราใช้กันอยู่แล้วนะคุณ นอกจากนี้เวลาที่เราทำการใช้ HP เนี่ยจะมีการ heal อีก 10%ของ Max HP แล้วก็ทำการเพิ่ม stack ให้ MOC อีกได้2 stack อวยไส้แตกเพียงแต่ว่าผลตรงส่วนนี้ทุกครั้งที่โจมตีมันจะสามารถ trigger หรือว่าเกิดผลได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น และตัว maximum stack ของ Memory Turbulence เนี่ยจะอยู่ที่ 20 ส่วนเรื่องการทำ damage จะเริ่มทำในตอนเริ่ม cycle เท่ากับไอ้พวกทำศูนย์ cycle ไม่ได้ใช้ ส่วน damage ที่มันทำจะทำเป็น true damage นะครับ แล้วก็ random hit หนึ่งตีเป้าเดียว 1 hit ต่อ1 stack มาคุยเรื่อง mechanic ของบอสห้อง 12 กันบ้าง ก็คือไอ้ตัว Flame River ไอ้ตัวนี้เนี่ย ชื่อไทยก็คือโจรล่าเปลวไฟผู้ถือดาบทมิฬใครที่ดูลุงไปพูดแฟนพันธุ์แท้กับ Alternate F4 เห็นไหมมันมีคำว่าโจรปะโถลุงก็ว่าอยู่ลุงจำแม่นอ่ะไอ้บอสตัวนี้มันต้านอะไรบ้างก่อน แม่งต้านแช่แข็งต้านพัวพันต้านกักขัง และตัว toughness ก็มีทั้งหมด 240 หน่วย ทีนี้จะมาคุยเรื่อง mechanic ทีละ phase กัน ย้ำก่อนจะไม่พูดชื่อ skill เพราะถ้าเกิดพูดไม่เงี้ยกับตัวละครตัวหนึ่งเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะบอกว่ามันทำอะไรแล้วกัน โอเคนะ mechanic phase หนึ่งมาถึงแม่งตบกระบาลแล้วก่อน 2 ที ตบ1ที summon เงามา 2 ตัว เท่ากับแม่ง summon เงาทั้งหมด 4 ตัวเพราะมันตบมา2ที ส่วนในการ summon ของมันเนี่ยเอาว่ามันเป็นพรสวรรค์แล้วกัน มันจะใช้เลือดตัวเองเพื่อเสกลูกน้องมันออกมานั่นแหละ ซึ่งเราต้องเคลียร์ลูกน้องของมันครับ เพราะว่าเจ้าตัวร่างใหญ่เนี่ยมันจะมี buff ลดความเสียหายเริ่มมามันมี 8 แต่ละ stack แม่งกัน damage 5%ถ้าเราตีร่างแยกมันได้ 1 ตัวจะลดลง1 stack ครับฉะนั้นตีกิกกี้มันให้หมดส่วนในพวกตัวตีหมูก็happy ending ไป พอเข้า turn มันรอบที่2เนี่ยมาทำการกินเพื่อนตัวเองครับใช่ครับมันกินลูกน้องตัวเอง 2 ตัวครับแล้วมันก็จะฮิวเลือดที่มันใช้เสกลูกน้อง และมันกินเพื่อปั๊ม stack stack จะชื่อว่าพลังแห่งภัยพิบัติ และแม่งจะตีแบบหมาหมู่ร่วมด้วยช่วยกันกับไอ้ลูกน้อง 2 ตัวที่เหลือครับและจะบอกก่อนเลยนะว่ามันกินลูกน้องตัวเองไอ้ stack ลดความเสียหายเนี่ยไม่ลดคุณต้องเป็นคนฆ่าลูกน้องมันเองเท่านั้นก็คือไอ้ร่างแยกที่มันเรียกนั่นแหละไม่งั้น stack แม่งไม่ลด พอเข้า turn มันรอบที่ 3 ตรงนี้แหละแม่งใช้ท่าใหญ่แล้ว คือไอ้ที่มันเก็บ stack ภัยพิบัติมาเมื่อกี้ยิ่งเยอะยิ่งแรง แล้วก็ตีหมู่ด้วย แล้วก็จะแปะกัดกร่อนใส่เราด้วย ส่วนวิธีการแก้กัดกร่อนนะครับคือคนที่ติดอยู่เนี่ยต้องทำการโจมตีเพื่อเอาเลือดหลอดนี้กลับขึ้นมาครับยิ่งตีหลายเป้ายิ่งฮิวเยอะขึ้น ซึ่งเราก็สามารถล้างสถานะนี้ได้นะ ก็คือทำการฮิวขึ้นมา ซึ่งในการฮิวก็คือฮิวใส่ให้มันจบๆกันไปนั่นแหละ เราจะได้ buff มาก็คือปรับเปลี่ยนใหม่ไอ้ buff นี้ทำให้การโจมตีครั้งถัดไปของเราจะบวกโบนัสความเสียหาย 30% ส่วน mechanic phase 2คือมันจะมีพรสวรรค์เพิ่มเข้ามา 1 อัน และ skill charge เพิ่มเข้ามาอีก1 skill skill charge ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยคือ Silent Sorrow ครับมันจะชาร์จพลังภัยพิบัตินั่นแหละและหลังจากที่มันชาร์จ action หน้ามันจะระเบิดท่าใหญ่ครับไอ้ตัวพรสวรรค์ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยคือเวลาที่มันใช้ skill charge ที่เพิ่งพูดไปเมื่อกี้นี้เลยเนี่ยมันสามารถลูกน้องเพิ่มครับคือไอ้ท่านี้เนี่ยมันจะใช้แล้วมันก็จะแรงตาม stack พลังแห่งภัยพิบัติมันนั่นแหละซึ่งเราลดมันได้นะก็คือเราฆ่าลูกน้องมันมันลด stack เรื่องของการกัน damage ใช่ไหมแล้วมันก็ลด stack ตัวพลังแห่งภัยพิบัติด้วยฉะนั้นพูดง่ายๆคือตีกิกกี้ให้แตกและนอกจากนี้คือจะกินเลือดมันไปด้วยนั่นหมายความว่าคุณต้องดอง skill point ถ้าไม้ตายอะไรก็ได้เพื่อมาชุดใหญ่ไฟกระพริบใส่มันตอนนี้แล้วลด stack แม่งจะได้ตีเราไม่ตายและมันจะได้โดนเราแบบหนักๆมาพูดถึงทิปแนะนำเงินบ้างต่อไปคือเราควรหลีกเลี่ยงการเบรกบอสใน phase 2มากๆเพราะว่าพอเราเบรกมันแล้วเนี่ยลูกน้องทั้งหมดมันจะหายไปทันทีทำให้เราจะเสีย damage จากการที่ลูกน้องมันตายแล้วไประเบิดตัวบอสนั่นหมายความว่ามึงห้ามเบรกมันไปไงมีตัวใหม่มาขายแปะจุดอ่อนเพื่อเบรกมอนมีบอกว่าเดี๋ยวจะหาว่าเราขายจนเกินไปงั้นเราใส่บอสที่แม่งไม่อยากโดนเบรกมาเลยแล้วกันเพราะอยากให้กีกี้ตายแทนซะมากกว่ากูล่ะเชื่อรวมไปถึงในกรณีที่คุณเบรกบอสใน action เดียวกับการฆ่าลูกน้องก็ตามก็จะไม่ได้ damage พิเศษเช่นเดียวกันนะครับส่วนที่แนะนำนะครับเดอะเฮอร์ต้าโคตร chill ใช้แค่ประมาณ3 cycle อากายาก็อยู่ประมาณ 2-3 cycle นะแต่ก็ต้อง full team หรือว่าอากายามี E1 ให้จัดการเรื่องพลังงานตัวเองด้วยนะส่วนแอคเกอรอนเนี่ยยังไหวถ้าคุณมีเจลชิวถ้าไม่มีเจลชิวจะกลายเป็นยังไหวหราคือถ้าคุณมีเจลชิวกับแอคเกอรอนแล้วใส่ประจำตัวทั้งคู่เนี่ยมันจะแค่4 cycle จบแต่ถ้าคุณถอดเจลชิวออกเท่านั้นแหละล่อไป 8-9 เลยเพราะว่าแค่ wave บอสก็ล่อไป 7-8 cycle แล้วใช่ครับเจลชิวของต้องมีส่วนกรณีตี้เดพลจิงเหวียนแบบ full team เนี่ยก็คือมีซันเดย์หัวหัวโรบินเนี่ยนะกรณีนี้5 cycle ใช้ได้ครับดูดีอยู่จิงหลิวไม่ตลกนะครับดูดีเพราะว่า buff อวยมากอยู่ที่ 5-6 cycle ทีมที่ใช้จะเป็นจิงหลิวซันเดย์ทริปบี้หรือว่าเป็นโรบินบวกหัวหัวนะก็คือโรบินกับทริปบี้เป็นตัวตายตัวแทนกันในตีนี้นะและอีกตัวหนึ่งเป็นหัวหัวที่มันดูโอเคขึ้นมาเนี่ยมันเป็นเพราะ buff MOC ไงมันช่วยแบบแน่นๆเต็มๆเลยส่วนพี่ไมเดย์อวยจัดผมใช้คำว่าแม่งอวยจนไม่สนใจเรื่องมอนแล้วครับ mechanic มอนคือเราไม่อยากเบรกซึ่งก็ไม่ได้เบรกอยู่แล้วไงเพราะเบรกแล้วมันเรียกลูกน้องช้าแม่งเลยกลายเป็นซันเดย์ทริปบี้แต่แน่ๆด้วยนะแล้วก็หัวหัวเนี่ย 3-4 cycle จบแล้วนี่ขนาดไม่ได้ตรงสายตรงทางนะ เพราะว่ารอบนี้หลาย ๆ อย่างมันโคตรอวยไมเดย์จริง ๆ ส่วนห้องที่2ข้างล่างครับ เราจะกลับมาเจอกับสีภรรยาของลุงแม่คาฟกาอีกหนึ่งครั้ง จะได้ buff แล้ว 3.4 รอก่อน buff แค่ไหนไม่รู้ mechanic คำตอบเลยคือเหมือนเดิม แต่ทวนให้นิดนึงแล้วกันก็คือสิ่งที่ต้องระวังนะครับ ก็คือการที่แม่จะดึงเอาคนในทีมไปใช้ครับ ฉะนั้นสังเกต action ดี ๆ มีแค่เรื่องนี้แหละครับคำตอบคือมีหัวหัวสบายกันละเกอร์บวกลิงเก็บท่าไม่ตายไว้แก้นะจ๊ะคือกันละเกอร์เวลาเราใช้ท่าไม่ตายมันเร่ง action ขึ้นมาได้นะส่วนลิงใช้ท่าไม่ตายมันล้างสถานะได้นะส่วนใครมีผู้เสียงคูณด้วยแค่กด skill กันซีซีส่วนใครมีอเวนมึงยกมือไหว้เอาเพราะว่ามันกันแค่ 50%ส่วนหลัวชาก็รอถึง turn แล้วค่อย skill ล้างเอาได้เหมือนกันถ้าห้องบนไม่โดนมันหนักกันนะส่วนทีมแนะนำนะครับถ้าคุณอยากให้ DPS คุณไม่ปวดกระบาลก็ใช้พี่ไมเด้เลยครับกันซีซีอยู่แล้วไม่มีปัญหาอะไรยุลลี่ตั้งดาบก็ได้ครับเพราะว่ายั่วยุไม่เข้าครับถือเป็นซีซียุลลี่กันได้และป้า super break ดูดีครับล้มทีนึงไม่ต้องลุกอีกเลยครับเฟยเซียว follow up attack boost heal super break อันนี้เตือนก่อนดวลกับแม่ตัวตัวมีโอกาสตุเย่ถ้า support ไม่แข็งแรงพอแต่บอกเลยคาฟกาที่โดนเบรกไปและถ้าเกิดว่าคุณมีฟิลกับ boost heal และคุณเบรก2หลอดโอ้โห เลือดไหลทีนี่คืออย่าเรียกว่าเลือดไหลเรียกว่าเลือดนองจะดีกว่าส่วนไฟไฟได้อยู่นะครับทีมเดิมเลย Ruan Mei MC ประสานได้อยู่ครับใช้หลิงชาจบประมาณ 5-6 ไซส่วนทีมเจ้ายนเนี่ยผมบอกเลยนะได้แต่ว่ามันต้องลงทุนเยอะก็คือต้องมีซันเดย์ทริปบี้ E1 เจ้ายน E2 อันนี้อยู่ประมาณ4ไซถ้าไม่ใช่ตามนี้เหนื่อยหน่อยนะคุณต่อไปเรามาพูดเรื่อง mechanic สำหรับห้อง 10 กันครับแต่พูดได้แค่สั้นๆนะเอาแค่ทีมแนะนำไปก็พออย่างห้อง 10 เนี่ยเราเจอพี่สามภูมิกับแม่โคโคเลียจริงๆแม่โคโคเลียก็คือเมียผมอีกหนึ่งคนทำไมเจ้าชู้จังเลยวะเฮ้ยหลักๆเลยคือมันแพ้ควอนตัมไฟแล้วก็ไฟฟ้าแหละครับทีมที่แนะนำนะครับก็จะเป็นอากายอาอันนี้ศูนย์ cycle เลยครับก็คือทีมเต็มอะซันเดย์โรบินหัวหัวถ้าเกิดว่าคุณมีการปรับลงมาเนี่ยเช่นเป็นเพล่าบวก IMC บวกกาลาเกอร์แทนเป็นไกลอาแบบ low cost นะครับก็จะอยู่ประมาณ3ไซส่วนทีม super break ไฟไฟเนี่ยชิลแล้วครับ1 cycle Ruan Mei HMC บวกกาลาเกอร์นะเคสนี้ super break ฮิเมโกะก็ยังได้อยู่นะแต่มันมีเงื่อนไขคือไม่มีฟิวเล่นไม่ได้ครับเพราะว่าเบรกพี่สามภูมิไม่ได้อันนี้จบประมาณ4 cycle แอคเกอรอนทุกแบบครับจะมีเจลชิลหรือไม่มีเจลชิลก็ได้ถ้ามีเจลชิล0ถึง1ไม่มีเจลชิลประมาณ2 cycle E2 ไม่ต้องพูดถึงมอนแม่งไหลตายส่วนทีมนายพลจิงเหวียนเนี่ยถ้า full team บวกกับพี่น้องซันเดย์โรบินนะ1 cycle ก็จบแล้วครับยังคงเป็นคิงเหวียนอยู่มึงช่วย buff ตัวอื่นแบบนี้ด้วยกูขอลองส่วนห้อง10ข้างล่างนะครับก็จะเจอพรีอดีตบวกกับแก๊งลิงลพบุรีครับน่าจะไม่พูด cycle แล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวไปหลักๆเลยก็คือมันแพ้จินภาพไฟแล้วก็ไฟฟ้าทีมแนะนำก็จะเป็นไมเดย์ super break จะเป็นไฟไฟและป้าได้หมดเลย super break ฮิเมโกะลิงชาก็ได้มันแพ้ไฟมาแล้วไงคุณส่วนทีมเดอะเฮอร์ต้าจะมีปัญหา wave หนึ่งเพราะว่ามอนมันไม่แพ้แค่นั้นแหละส่วนทีมต่างเหิงจินภาพเนี่ยพอไหวอยู่ถ้าเกิดว่าทีมครบนะหมายถึงทีมแพงนะและขอบอกจวบปิดท้ายไว้ให้ผมพูดทีมฮอตฮิตกับทีมจากประสบการณ์ที่เจอในร่างมืดมาเยอะๆว่าคนมีกันเยอะนะครับฉะนั้น ทีมที่ไม่ให้แนะนำไม่ได้หมายความว่าเล่นไม่ได้หรือเล่นไม่ดีนะแค่คุณต้องคิดวิเคราะห์แล้วก็แยกแยะแล้วก็ใช้ฝีมือบางทีมันก็เก่งกว่าแต่ว่าคุณผมลองไม่ทันนะผมพยายามเท่าที่จะเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เนาะซึ่งมันมี combination อีกเยอะครับมันยังคุยมาเล่นได้ก็ลองดูแล้วก็ฝากเพื่อนๆพิมพ์คอมเมนต์กันไว้ด้านล่างด้วยว่าเฮ้ยลองอะไรไปได้เท่าไหร่ประมาณไหนพิมพ์มูลค่าของกับอีเดลอนไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับจะเป็นการช่วยเหลือเพื่อนๆคนอื่นๆที่เล่นลำบากกันด้วยต่อไปสำหรับห้อง11บนครับเราเจอพี่หมาฮูเล่ที่เน้นกระทืบเราแบบยับยับครับคือมอนมันแพ้ลมกับกายภาพเนาะฉะนั้นทีมที่เราจะแนะนำเนี่ยจะเป็นพวก follow up attack ต่างๆเช่นไฟเซียวยูลี่มีอเวนนี่ยิ่งสบายห้องนี้ไม่แกงอเวนนะ super break อย่างพวกไฟไฟกับบูคิวก็ได้นะหรือทีมพี่ไมเดย์ก็ไม่มีปัญหาครับส่วน11ล่างจะเป็นคู่ปรับเก่าเดี๋ยวกี้แล้วล่อลงไป 1-1 เพราะว่าลุงกำลังโม้อยู่ใครอยากดูไปดูช็อตได้เดี๋ยวแปะไปให้แล้วลิงก์ที่ description น้ำตาจะไหลโมเดโมจะเป็นพี่นิคดอร์แพ้ไฟฟ้าน้ำแข็งควอนตัมแน่นอนครับต้องทีมประจำ patch ถ้าเอาง่ายเดอะเฮอร์ต้าอักไกลอาไมเดย์ได้หมดก็จบเรียบร้อยนะครับอันนี้มันเป็นแค่ Guide แนวทางว่าทีมประมาณไหนใช้ค่อนข้างดีเผื่อใครมีทีมแบบไหนจะได้ไปวนลองใช้กันได้ก็พยายามเอามาให้หลากหลายแหละแล้วก็พยายามรีบทำให้คลิปมันกระชับนะครับแล้วก็พยายามบอก mechanic สำหรับตัวใหม่เนาะถ้าทำทันจะพยายามมีแบบนี้ให้ทั้ง MOC Pure Fiction และ Apocalyptic Shadow แล้วก็ขอบอกไว้เลยนะครับสำหรับคนที่อวยพี่ไมเดย์รอบนี้ถ้าทำของมาดีไปทุกที่ buff อย่าเรียกว่าอวย buff เรียกว่าเกิดมาเพื่อพรีเขาเลยและย้ำอีกครั้งทีมที่ไม่ได้แนะนำหรือไม่ได้พูดถึงไม่ใช่หมายความว่าเล่นไม่ได้และอาจจะดีกว่าทีมที่ผมแนะนำก็ได้มันขึ้นอยู่กับว่าคุณคิดวิเคราะห์แยกแยะแล้วก็ฝีมือในการเล่นทีมนั้นๆที่คุณหยิบมาใช้เนี่ยดีแค่ไหนด้วยนะครับและถ้ามีอะไรเพิ่มเติมขอบคุณมากๆฝากพิมพ์คอมเมนต์ไว้ด้านล่างแนะนำให้กับเพื่อนๆทุกคนถ้าให้ดีฝากบอกอีเดลอนแล้วก็มูลค่า relic ของตัวละครของคุณด้วยเพื่อที่เพื่อนๆจะได้รู้ว่าของตัวเองเป็นไปได้ที่จะทำตามคุณหรือเปล่าและอย่างที่บอกสำคัญที่สุดสุดท้ายนะครับดาว MOC แม่งก็แค่เศษเพชรไม่ถึง1โรด้วยซ้ำอย่าไปซีเรียสมากเล่นเกมให้สนุกถ้าเล่นแล้วมานั่งหัวร้อนแล้วก็ต้องเติมเงินเพื่อให้ผ่านกับอีแค่เศษเพชรเนี่ยคุณโดนเกมเล่นไม่ใช่คุณเล่นเกมส่วนถ้าใครไม่ไหวจริงๆเจอกันร่างมืดลุงครับส่วนลุงจะผ่านไหมไม่รู้แต่ได้เสียงหัวเราะแน่ๆสุดท้ายได้เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนำคลิปมาต่อไปด้วยและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปจริงนะครับบ๊ายบายอย่าลืมกด sub นะ